สวัสดีครับ พอดีมีคนทักมาว่า บอกวิธีแหน่ครับ เฮ็ดจั่งใดสิได้เปิดการมองเห็น เพิ่นว่า อันนี้ผมก็บอกบ่ได้เด้อครับ แต่ว่าผมสิแนะนำวิธีที่ผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้เด้อครับ หนึ่งนะครับ เวลาโพสต์คลิปของเราเองนะครับ โพสต์แล้วให้พี่น้องแชร์นะครับ แชร์ไปในกลุ่มนะครับ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ได้ครับ บ่ผิดครับ บ่ผิดเด้อครับ แชร์ลงกลุ่ม จักห้ากลุ่ม หกกลุ่ม ก็ว่าไปครับ เลือกกลุ่มที่มันเป็นสาธารณะเด้อครับ ถ้าเป็นกลุ่มส่วนตัวมันสิมีแอดมินคอยตรวจสอบเด้อครับ บางเทื่อเพิ่นก็บ่อนุญาตให้เราแชร์เด้อครับ เราแชร์ลงสาธารณะเด้อครับ มันจั่งสิแชร์ได้ สองก็แชร์ไปสตอรี่ครับ แชร์ไปสตอรี่ของเราเองล่ะครับ แชร์ได้ครับ บ่ผิดคือกันครับ สาม ถ้าเราอยากดันคลิปเรา คลิปใด เราก็ปักหมุดโพสต์ไว้เลยครับ แล้วก็สี่ ก็เฮ็ดคือทุกคนว่าล่ะครับ เข้าไปเบิ่งคลิปของคนอื่น เบิ่งให้จบ ถ้ามีสาระเราก็แชร์ ถ้าเราอยากคอมเมนต์เราก็คอมเมนต์ในเนื้อหาที่เขาลงในคลิปล่ะครับ กดไลก์ให้เพิ่น แต่ว่าผมก็บ่ได้เบิ่งทุกคลิปเด้อครับ ผมก็บ่ได้ติดตามทุกคลิป บ่ได้แชร์ทุกคลิปครับ บ่ได้คอมเมนต์ทุกคลิป คลิปใดผมคิดว่าผมอยากเบิ่ง ผมก็จั่งเบิ่งเด้อครับ ผมก็จั่งคอมเมนต์เพิ่น บางคลิปผมคิดว่า เออ คลิปนี้น่าสนใจ คนนี้เฮ็ดคลิปน่าสนใจ ผมก็กดติดตามเพิ่นไว้ บางคลิปผมก็บ่ได้เบิ่งเด้อครับ บ่ได้เบิ่งทุกคลิปคือจั่งทุกคนว่าเด้อครับ ว่าต้องเบิ่งให้จบทุกคลิป คอมเมนต์ กดไลก์ กดติดตาม บ่แม่นเด้อครับ ผมบ่ได้เฮ็ดปานนั้นเด้อครับ ลองเบิ่งเด้อครับ ตามนี้ล่ะครับ บ่รู้คือกันครับว่ามันสิเปิดบ่ การมองเห็น แต่ผมก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ นี่ล่ะครับ ผมมาแนะนำ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็กดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับ